มาเก้าปีข้อยบ่เคยนอกใจเลา
โดย
โดย
ผู้บ่าวโทรเข้ามาก็
โดย ครอบว่าเฮาฮักกันเนาะ
ข้อยว่าอยากเป็นครอบเป็นครัว
เป็นครอบเป็น
กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะวันนี้ก็มาพบกับสาวพวงสาวลาวคือเก่าพ่อพี่น้องเลยโดยวันนี้ทางสาวพวงก็มาตามหาสาวโสดอีกแล้วเนาะทางสาวพวงก็มาฮอดเฮือนเป็นทีฮอดแล้วพ่อพี่น้องเลยแต่ทางสาวพวงก็บ่เคยมาถ่ายทำเพิ่นจ้าเทื่อเป็นครั้งแรกเนาะโดยอ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปหาทางเพิ่นเลยเนาะไป โดยสบายดีเด้
โดย
สบายดี
อ
สบายดี
โดยสบายดีเนาะ
โดย
อ่าทางสาวพวงกับสาวติก็บ่เคยมาหาทางเอื้อยเพิ่นจักเทื่อเนาะ
โดย
โดย
เป็นอ่าครั้งแรกเนาะ
โดย
โดย
โดยก็สิขออนุญาตถามชื่อเสียงทางเอื้อยเพิ่นเนาะชื่อว่าจังใดเด้
โดย ชื่อแก้ว
ชื่อแก้ว
อืม
โดย
อายุเด้ซะ
อายุยี่สิบแปด
สิบแปดโอ้
โดย
โดย
เป็นอ่าเอื้อยสาวพวงเนาะโดย
สับแหวดโอ้เป็นน้องของสตีฟเลย
โดยโดยโดย
<laughs> ก็ยังงามอยู่ได้เนาะสับแหวดกะ
โดย
โอ้
อ่าทางเอื้อยน่ะเป็นผู้สาวบ่หรือว่าจังใด
แม่ฮ้าง
อื
แม่ห้าง
โดย
ม
ได้ลูกจักคนแล้ว
ลูกผู้เดียว
ยิ่งหรือชายเนาะ
ผู้ชาย
โอ้เป็นแม่ห้าง
อื ม
ผู้อ่าได้ลูกหนึ่งเนาะ
โดย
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 หากินข้าวกินน้ำละ
ยัง
โอ้กินแต่ตอนเช้าเนาะอันนี้ก็ตอนเที่ยงเรายังบ่ได้กินข้าวกินน้ำเนาะ
โดย โดย
โดย
พอเฮ็ดกินยังได้มื้อนี้เนาะ
ยังบ่รู้อยู่
ยังบ่รู้เมนูอยู่
ยังบ่รู้เลย
<laughs> โอ
โด้ ย
อันมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสบ่
บ่ บ่ได้ไปไส
โอ้อัน อันอันเฮือนอันเจ้าบ่อันที่อยู่อยู่เดือน
เดี๋ยวนี้เรือนป้า
โอ
โอ้จะมาหามา
้
มาเล่นนำเพิ่น
เล่นน้ำเพื่อนป้าอ๋อโดยโดย
อ๋อมาลิ้นนำเพิ่นเนาะ
โดย
อ๋อ
อ่าขออนุญาตถามเนาะอ่าทางเอื้อยน่ะเป็นแม่ห้างบ่
โดย
อันเลิกเลิกลากับผัวน่ะจักปีแล้วอะไรจักปีแล้ว
เลิกปีนี้แหละ
หากะสิเลิกนี่บ่
โอ้สุ
แบบว่าเลิกปีนี้หาเลิกนั้นหลายเดือนแล้ว
โอ
อ๋อ้
ประมาณจักเดือนแล้วเอ่ย
ประมาณสี่ห้าเดือนนี่แหละประมาณนี้แหละ
โอ้สี่ห้าเดือนเนาะกำลังสดๆร้อนๆเลย
โดย โดย
อกหักใหม่
โดย อกหักใหม่ๆอยากหาคนดามใจบ่
ๆแม่นแล้ว
อยากให้คนอยากนั้นได้คน้คุยบ่
โอ แม่น
โดย
อ่ะ
โดย
อ่ะคนใดที่เห็นเพิ่นก็เนาะสนใจก็
ติดต่อมาได้เนาะ
ติดต่อมาได้เนาะเพิ่นก็กำลังอกหักสดๆร้อนๆป้าย
หักใหม่
โดย
แดงเลยนะแบบไฟกำลังมาเลยตอนนี้
ๆไปเลย
อ่าอยากขออันอนุญาตถามเนาะว่าตั้งแต่เลิกลากันไปแล้วนี่นะเพิ่นก็ได้ส่งเงินส่งอันคำมาอันให้ลูกอยู่บ่
มันส่งแล้วอะ ยังบ่ได้ส่ง
โอ้บ่ได้ส่งมาเลยบ่
โดย
แล้วเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาหาลูกเลยบ่
บล็อกเฟซแล้ว
บล็อกเฟซ โอ
อ่า
ติดต่อบ่ได้
้ เพิ่นน่ะบ่เป็นคนบล็อก
โดย
อ๋อ
อื
แบบเป็นจั่งใดแบบเหตุผลที่แบบว่าต้องเลิกต้องลากันแบบ
แบบต่างคนแบบต่างอยู่แบบเฮ็ดงานน่ะนะ
โอ
เฮ็ด้งานแบบเขาอยู่ไทยทำงานหาเงินน่ะ
โดย
แบบความห่างเหินนั่นแหละ
โดย
ทางเอื้อยก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานนำเพิ่นบ่คือว่าแนวใด
บ่ได้ไป
ทางเอื้อยน่ะอยู่บ้าน
ปีนี้ โดย
เอาลูกอยู่บ้าน
โอ
โดย
้
อ่าทางอ่าผัวเอื้อยน่ะเฮ็ดงานอยู่ไทย
โดย
อืม
โดยสาเหตุเป็นหยังคือว่าเลิกกันแบบนี้น่ะ
ก็บ่รู้คือกันหรือว่าเขามีคนใหม่บ่หรือว่าจั่งใดคือเบื่อ้เรานะหรือว่า
โอ
อ๋อ
ก่อนสิเลิกเขาก็บอกว่าหมดใจแล้วบ่ได้มักแล้ว
โอ้ว่าไปซั้นเนาะ
อ๋อ
หมดใจแล้วบ่ได้มักแล้ว
โอ
โดย
เออ้เราก็รู้เด้ว่าคนเราน่ะค่ะบ่มีคนใหม่น่ะเขาสิบ่มาบอกเราแนวนี้ดอก
โดยแม่นแหละเนาะโอ
แม่ นๆๆๆ
และเราก็บ่ไปแล้วเราก็เข้าใจอยู่แล้วคำนี้ออกมาน่ะ
้ โดย
โดย
ถึงขั้นว่าแบบอีกอย่างเพิ่นก็บล็อกเฟซเจ้าเนาะ
ว่าบอกเลิกแล้วแล้วก็คือบล็อกเฟซไปเลย
โอ้แบบบ่ได้สนใจนำเลยเนาะ
อ๋อ
เออ
แบบบ่ได้ติดต่อหากันเลยเนาะ
แบบ บ่ได้ถามลูกถาม
บ่มีเยื่อใย
อ๋อ
หยังเนาะอื ม
โดยโดย
ทั้งๆที่อยู่นำกันมาเก้าปีมีลูกนำกัน
อืม
อืม
เฮ็ดเรือน
อืม
ซื้อรถซื้อรางเงินนำกันหานำกัน
อืม
เออ
บัดเวลาเขาไปแล้วเขาไปแบบบ่มีเยื่อใย
แบบว่าบ่ได้แบบบอกอิหยังมากมายเนาะมีแต่ว่าแบบเบิดใจแล้วแบบ
โดยโดยโดย โดย
หมดใจแล้วก็ไปเลยหมดมักแล้ว
เบิดมักแหละเนาะ โอ
สงสัยทางเพิ่นมีคนใหม่ว่าซั่นซะเนาะเอื้อยเนาะ
้
อืมเราก็
อืมสงสัยอยู่
เขาเว้าไปคันคนเราบ่มีคนใหม่เขาก็บ่สามารถมาเลิกเราได้
แม่นแม่น
โดยแม่นแหละ
คนที่ผ่านทุกข์ผ่านสุขมานำกันได้
แม่นแม่น
โดย
แม่น
หั้นนะ
โดย
อีกอย่างก็เฮ็ดเรือนหานำกันเนาะเรือนก็มีเนาะ
แม่น แม่น
โดยแล้วก็ลูกก็มีอีกคนหนึ่ง
โอ
โดย้
ทั้งๆที่เขาบอกเลิกเบิกบอกเลิกข้อย
โดย
โอ้
แต่ว่าข้อยก็เลยว่าสิ่งที่หามานำกันน่ะแบ่งกันคนละครึ่งแต่เขาก็
โดย
โดย
บ่ได้ยอมแบ่งเขาให้
โอ
อ๋อ
รถจักรข้อยคันเดียว
้
เออเรือนได้ไสเอื้อย
เขาบ่ให้
เขาบ่ให้เอื้อยอืม
โอ้ แบบทั้งทั้งทั้งที่ลูกก็อยู่นำเจ้าเนาะ
ลูกก็เขาบ่ให้
ลูกก็บ่ให้โอ้แบบ
เขาให้ข้อยเมือแต่ตัว
อืม
อืม
อ่าขออนุญาตถามเนาะอ่าทางอ่าผัวเอื้อยเป็นคนบ้านใดบ้านเดียวกันบ่
บ้านนี้แหละนี่มันโคกนั่นแหละ
อืม มันโอ้
บัดเอื้อยเป็นคนบ้านใดซะ
ข้อยเป็นคนบ้านค้อ
โอ
อ๋อคนละบ้านเอื้อยมาเอาผัวอยู่พี่ก็อยู่นำผัวอยู่บ้านนี่
้
โดย
แต่เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานก็เฮ็ดอยู่พี้บ่
อ๋อ
เฮ็ดอยู่พี้
อื
โอ้
ม
เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานก็
บ่ได้เสียใจอย่างเดียวเจ็บใจอีกซ้ำ
โดย
โดย
เนาะก็เป็นตาอีโตนอยู่ได้เพราะว่า
เนาะ
ลูกเพิ่นก็บ่ให้เนาะแถมเรือนชานก็บ่ได้แบบเพิ่นให้แต่รถบ่
บ่ให้
เพิ่นให้รถคันเดียว
ให้รถจักรคันเดียวเมื่อนะ
โอ้เพิ่นก็
แบบว่ามาหาแบบอยู่นำกันน่ะเก้าปีเนาะแบบสู้ซนมานำกันลำบากลำบนนะ
โดยโดย โดย
บัดเวลาเขาสิไปแล้วเขาไปแบบบ่มีเยื่อใยหั้นนะ
โอ้
อ๋อ
แม่นแหละสติเข้าใจอยู่เพราะว่าเราเนาะ
เออ
โดยโดย
คนเราอยู่นำกันเนาะมาหลายปีเนาะ
แม่นคันแนมว่าคันสิไปก็ก็ขอความเป็นธรรมให้แหน่เนาะแบบ
โดย
สิ่งที่หามานำกันก็คนละครึ่ง
แม่นๆโดย
แม่น
อันนี้เขาผัดอยากได้แต่ผู้เดียว
แบ่งเนาะ
อื
ทั้งๆที่เขาก็เป็นคนบอกเลิก
ม โดย
โดย
อืมเราก็เป็นคนแบบ
ทั้งที่เรานี่บ่ได้แบบผิดอิหยังเนาะ
บ่ได้ผิดเนาะ
บ่บ่ได้ผิดหยัง
โดย
เออ
แบบอยู่ดีๆก็เอาลูกเอาเอาแบบเราเอาลูกอยู่เรือนเนาะบ่ได้เฮ็ดอิหยังเนาะ
มีคน
แต่เราตั้งตัวบ่ทันเลยนะ
โดยมาแบบบ่ทันหันเนาะ แบบตั้งแต่เพิ่นไปนี่เพิ่นก็โทรมาลมมาหยังกับเจ้าอยู่บ่โทรอยู่บ่
บ่ บ่โทร ข้อยโทรไปก็ร้าย
โอ
อืม้
แสดงว่ามีมีคนใหม่แล้วเนาะอัน
มีคนใหม่เนาะแม่น
มีแล้ว
นี้นะคำว่าการแบบนี้นะ โอ้
มีแล้ว
เพิ่นก็บ่ได้แบบโทรมาถามข่าวคราวของลูกอิหยังเลยเนาะ
โดย
บ่
อืมบ่สนใจเลยเนาะนำลูกนำหยังก็
คันสิโทรเขาก็สิโทรหาแต่แม่เขาพู้นแหละแม่เขา
โอ
อืม
น้องเขาเออ
้
แต่ข้อยหั้นเขาบล็อกแล้ว
อะ โอ้อ่าอยากขออนุญาตถามเอื้อยเนาะคำว่าถ้ามีคนอยากมาโอ้มาลมก็ถือว่าเปิดใจเลยเนาะตอนนี้เนาะ
เปิดใจเลย
โอ้เพราะว่าเพิ่นก็แบบว่าเสียใจแรงเนาะสะพวง
แม่น แม่น
โดยแม่น
อืมแต่วันนี้นั่น อันเรือนชานก็เป็นเป็นเป็นของเพิ่นเบิดเนาะก็บ่ได้ได้อีก
ของเพิ่นหมด บ่ได้หยัง
ทางเอื้อยแต่รถจักรคันเดียวเนาะ
อืม
โดย
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตถามเนาะว่า อันอยากคิดสิไปไทยอยู่บ่
อยากไปหั้นบ่มีเงิน
โอ้แสดงว่าอยากไปอยู่แต่ว่าบ่มีเงินเนาะบ่มีเงินเฮ็ด
แม่น
บ่มี
บัตรเฮ็ดหยัง
โดย
บัตรแม่น
เลยเนาะ เพราะว่าไปไทยสมัยนี้เราก็ต้องได้เฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์เนาะ
แม่น
แม่น เฮ็ดบัตร
แล้วก็ แบบค่าไปมันหยังอีกเนาะสะพวงหลายอย่าง
โดย
อยากไปหาเงินหั้นแหละ พอได้ส่งให้ลูกซื้อขนม
อืม โดย
แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ส่งมาให้เลยเนาะบ่ได้สนใจเด้ บล็อกฮอดเฟซเนาะสมมันก็เออคนเราเนาะต้องแบบ
โดย
เอ่อถึงสิเลิกสิลากันไปแล้วก็ยังต้อง
คิดฮอดลูกแน่เนาะ
คิดฮอดลูกอิหยังต้องแบบโทรมาเว้ามาหยังกันเนาะ
แม่น โดย
อันนี้บ่ได้เว้าหยังกันเลยเนาะ อ๋อ
ข้อยก็บ่ได้เคยคิดว่าสิเป็นจั่งซี้เดะ
อ่ะ โอ้
อืม
แบบอยู่อยู่บ้านก็แบบเว้ากันดีๆเนาะแบบบ่ได้ผิดบ่ได้หยังกัน
ก็ช่วงที่ ช่วงที่แบบสิเลิกก็รู้สึกว่าห่างเหินอยู่
โอ้แบบมันผิดปกติเนาะ
ก็คิดแต่ แต่เราก็เข้าใจว่า เออ มันคิดไปในทางที่ดีว่าเขาแบบ
โดยแม่นแหละ
ยุ่งงานหรือว่าเขาติดโทรลงโทรศัพท์หั้นนะ
โอ้แบบ
คิดไปในทางที่ดีเราก็ดาย
โดยโดยก็บ่ได้คิดใช่ว่าสิไปแบบ
กะทันหันเนาะ
แบบมีแบบกะทันหันปานนี้เนาะแบบ
บ่ได้คิดแบบว่า เออ เขาคิด ที่ผ่านมาน่ะคิดแค่ว่า
อ่า
ผัวเมียน่ะแบบคนเรามันลำบากมานำกันน่ะเขาก็บ่สามารถสิถิ้มเราไปได้
โดย โดย
โดย
ข้อยก็คิดแต่แค่เท่านี้แหละ
แม่นแหละ
คิดเท่านี้
โดยแบบเราก็บ่ได้คิดหยังมากมายเนาะ
บ่บ่ได้คิดหยังมากมาย
ขอแบบความเชื่อใจไว้ใจกันเนาะ
แม่น
โดย
แบบเออเพิ่นก็ไปหาเงินไปหาคำเนาะเออว่าให้ลูกให้เมียยันว่าแบบเพิ่นยากเวียกยากหยังเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พุ่นเนาะยันว่าเวียก
โดย
เราก็เอาลูกถ่าอยู่บ้านสิเนาะ
โดย
ก็บ่คิดว่าเพิ่นจะไปหาเงินแล้วเพิ่นก็สิเจอผู้หญิงทางหน้าเนาะ
โดย
โดย
อ่ะเป็นจั่งใดก็สู้ๆเอ้ยเดี๋ยวก็
สู้
เดี๋ยวก็สิมีแบบคนที่ฮักอ่าจริงแล้วก็ฮักแท้เนาะสะพวง
โดย โดย โดย
โดย
คนที่เขาพร้อมแบบว่าสิอยู่นำเราแบบ
ดูแลเราแหน่เนาะ
ดูแลเราแล้วก็คนที่จริงจังจริงใจเนาะแล้วก็
โดย
โดย
ยอมรับในตัวที่เราเป็นได้เนาะ
โดย
เรา
ขอแต่บ่เจ้าชู้
โดยแม่นเนาะเพราะว่า
คนเจ้าชู้น่ะข้อยก็เมื่อยตามคนเจ้าชู้
โอ
โดย
ตามบ่สุด
้เพราะว่าเคยเจอมาแล้วเนาะเคยเจ็บมาแล้ว
ถึงว่าสิลำบากคือหยังเนาะ
โดย
ถึงว่าสิทุกข์หยังก็อย่าคะแนนเราเข้าใจเนาะ
แม่น
โดย บ่เจ้าชู้ก็พอ
รักแพงกัน
โดยบ่ได้ขอหยังหลายเนาะ
โดย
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 นะอยากขออนุญาตถามมัน
คันเว้าเรื่องนี้มาแล้วน้ำตาไหล
โอ้แม่นซะ
ค่อยนำเนาะ
แบบ
โดย
เราก็เข้าใจเนาะเพราะว่า
หัวอกผู้หญิงเนาะ
โอ้ผู้หญิงคือกันแบบว่า
แม่น
มันแบบกะทันหันเนาะแบบไผก็ตั้งตัวบ่ทันแบบว่า
โดย
บาดเดียวเนาะแบบเราก็บ่ได้คิดหยังมากมายคิดแบบเออแบบเพิ่นไปแบบยากเวียกยากหยังเนาะแบบไปหาเงินหาหยังก็ได้บ่ได้คิดว่า
แม่น แม่น
โดย
เพิ่นสิแบบมาบอกบาดเดียวแบบนี้เนาะ
ก็บ่ได้คิดว่าเขาสิใจดำกับเราปานนี้
โดยคนตั้งแต่ที่แบบเราอยู่นำกันนะเนาะตั้งหลายปีเนาะ
โดย
คนลำบากมานำกันหั้นข้อยก็บ่ได้คิดว่าเขาสิใจดำ
โดย
โดย
โอ
จักปีแล้วเอื้อยเอากับเพิ่น
้
เก้าปี
โอ้ลูกก็จนใหญ่เนาะ
แต่ก็ว่าต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของไผของมัน
โดย
อ๋อ
แม่นเลยเราก็สู้ซนกันมาจนฮอดเก้าปีเนาะบัด
โดย
สิไปบัดไปบัดเดียวเนาะ
โดย
ก็บ่คิดเห็นที่ว่าลำบากมานำกันหั้นนะ
แม่นแม่นเนาะ
โดย
ถ้าเขาบ่คิดแล้วก็อย่า
อย่าเราก็สู้ๆต่อไปเอ้ยเดี๋ยวเราก็มีคน
สู้ไป
โดย
ที่รักเราจริงเพราะว่าเพิ่นก็ยังงามอยู่เนาะ
โดยอายุห้าสิบแปดปีเนาะทางเอื้อยเพิ่นก็
<laughs> บ่อยาก โดย เพิ่นก็ยังบ่ได้แบบ
โดย
ยังเป็นสาวอ้อๆอะไรนี่
ยังเป็นสาวอยู่เพิ่นก็ยังงามอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะ
โดย
เราก็สิแบบบ่ต้องแบบเครียดบ่ต้องหยังเนาะสะพวงก็สู้ๆ
โดย
แบบเราคิดว่าทำบุญกับเขามาส่ำนี้เนาะ
หาแบบ โดย
แม่นแม่น
เราคิดไว้ซี้แหละ
แม่นๆ โดยเราคิดไปจั่งซั้นแล้วเราก็เอ่อแบบหากสิมีคนที่รักเราจริงรักเราแท้กว่าเขาหั้นนะ
โดย แม่น
แบบเรายังเอ่อเราก็คิดไปทางที่ดีว่าเออเรามันบ่แม่นเนื้อคู่กันเนาะ
อืมอืม
แบบอาจสิมีอีกคนหนึ่งเป็นเนื้อคู่เราก็ได้เนาะ
โดย โดย
อ่าอยากขออนุญาตถามเนาะบัดนี้อ่าบ่ได้มีสเปกบ่ได้มีหยังบ่
บ่
อ๋อ
บ่มีดอกสเปกอันนั้น
มีแต่แบบ
อยู่นำสบายใจบ่เจ้าชู้แล้วพอเท่านี้แหละ
โดย โอ้ขอเพียงอย่างเดียวบ่ให้เจ้าชู้เนาะอ๋อมีแต่
อ๋อ
บ่ให้เจ้าชู้
อย่างเดียวนี้เนาะ
รับไป
โดย
นอกนั้นก็คือแบบรับได้เบิดทุกอย่างเนาะ
ทุกอย่างเนาะ
โดย
ฐานะมันหยังก็บ่เกี่ยวเนาะ
โดย
ขอแต่บ่เจ้าชู้กับบ่หลายใจแบบอันนั้นแหละ
อ๋อ
อยู่นำแล้วสบายใจแล้วพอ
อ๋อ
แบบเคยเจ็บแหล้วเนาะ
โดยโดยโดย
เจ็บ
เจ็บมาแล้วก็เพิ่นก็ใหม่ๆร้อนๆเนาะสดๆเลย
โดยแม่น
เพิ่นก็ยังแบบว่าบ่อยากแบบเจออีกเนาะอยากถูกอีกบ่อยากถูกอีกไผก็บ่อยากถูกเนาะผู้หญิงคือกันแม่นเลยโอ้เพิ่นก็บ่ได้อ่าจำกัดเนาะว่าบ่ได้มีสเปกเพิ่นก็แม่พี่น้องเอ้ย
ถือเนาะแม่น โดย เพิ่นก็บ่จำกัดอายุเนาะขอแต่อ่า
โดยอายุก็บ่ได้จำกัดเนาะ
ขอแต่ลมลมก็เข้าใจเนาะ
ร่วมมาเข้าใจกันแล้วก็รักกันแล้วก็บ่เจ้าชู้เนาะ
แม่น โดย
ขอแต่อย่างเดียวนี่เพิ่นว่าบ่เจ้าชู้นอกนั้นก็คือว่า
โอเคเบิดเนาะ
คือว่าแหละที่ผ่านมาเพิ่นก็สู้ซนกับเอ่อเอ่อ
ความทุกข์ความยากมาหลายแล้วเนาะ
แฟนเพิ่นเนาะแฟนเก่าเพิ่นแบบ
สู้ชนอีหลี
มาอีหลีแบบ
จาก จากเริ่มต้นจากศูนย์
โดย
โดย
จนฮอดร้อย
โอ
จนมีทุกอย่างเนาะ
้ มีเรือนมีรถเนาะ
มีทั้งเฮือนรถแม่น
บัดสุดท้ายมาก็
ได้
เหลือศูนย์คือเก่า
เหลือศูนย์คือเก่าได้นับหนึ่งใหม่อีกเนาะ
โดย
ดึงใหม่อีก
โอ้แต่บ่เป็นหยังเอ้ออันสู้ๆ
โดย
เราเป็นเราหั้นเป็นฝ่ายแบบเสียทุกอย่าง
ต่อไป โดย
โดยแม่น
ทุกอย่างเพิ่นก็เพิ่นก็บ่ได้ปันหยังให้เลยเนาะแล้วเพิ่นก็
ได้แต่รถคันเดียวเนาะ
เฮ็ดนานำกันปีนี้ก็ข้าวร้อยกว่าก็บ่ได้ให้ข้อยข้าวก็
อ๋อ อืมได้ข้าวร้อยกว่าพู้นน่ะปีนี้
อ๋อ
ข้าวก็บ่ได้ปันให้ข้อย
อ๋อ เฮ็ดเฮ็ดนานี่เฮ็ดอันอยู่นาอันเจ้าเองบ่หรือว่า
เฮ็ดนำนาผัวนี่แหละ
โอ้เฮ็ดนำกันกับเพิ่นเนาะนาปู่นาย่าเนาะว่าซั่นซะ
เออนาปูนาหญ้าซั่นเนาะ โดย
โดย
โอ้ ม
ก็อย่าแหละ เราก็บ่ให้ก็บ่เอา
อืม
โดย
เราก็ไปหาเอาใหม่
โดย
โดยแม่นแม่น
อ๋อแบบข้าวนี่ได้ก็บ่ได้ให้เลยบ่ให้จักนี้เลยเนาะ
บ่
ว้า
อืม
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ปานนั้นเนาะ
เขาใจดำกับข้อย โดย
ก็ตาอีโตนเจ้าอยู่เดะเนาะสะพวง
โดย
ต้น
แบบทั้ง
เป็นผู้หญิงคนเดียวเนาะ
แม่นผู้หญิงคนเดียวแบบลูกก็บ่ได้ได้แล้วก็แถมยังแบบเรือนชานก็บ่ได้เนาะ
โดย
แต่
แถมยังว่ายังไล่อ่าถ้าเกิดเพิ่นหนีกลับบ้านซะซะเนาะ
โดยก็ตาอีโตนเพราะว่าเราก็มาอยู่บ้านเพิ่นเนาะ
โดย แม่น
เอากันมาเก้าปีข้อยบ่เคยนอกใจเลา
โดย
โดย
ผู้บ่าวโทรเข้ามาข้อยก็มีแต่บล็อกบล็อกบล็อก
โดยก็เพราะว่าเรารักกันเนาะ
โดย
เพราะว่าอยากเป็นครอบเป็นครัว
เป็นครอบเป็นครัวอยู่นำ
แม่น
กับข้อยก็แบบ
กันสู้ซนเนาะ
เป็นคนแบบบ่ได้เจ้าชู้อะนะ
โอ
โดย้แม่นแม่น
แม่นเดะโดยแม่นแต่ถ้าว่าคนมันสิเจ้าชู้นี่แบบ
คันข้อย คันแปดเก้าปี คันเก้าอยู่นำกันมาเก้าปีข้อยเจ้าชู้แหน่ข้อยก็สิบ่เสียใจปานนี้
โดยโดยแม่น
โดย
ข้อยบัดบ่ได้เจ้าชู้
อยู่เราก็บ่ได้เฮ็ดหยังผิดเนาะ
โดย
โดย
อืมอ่ะเลย
โดยอยากขออนุญาตถามเนาะทางเอื้อยก็เล่นเฟซเล่น LINE อยู่บ่
เล่นเฟซเล่น เล่นแต่เฟซแต่ว่า LINE หั้นบ่ได้มี
อ๋อ LINE บ่มี
โทรศัพท์เครื่องเก่ามันความจำมันเต็ม
อืม
โอ
อื้
เอ่อรุ่นเก่าว่าซั่น
ม
รุ่นเก่าโหลดมาก็
ซะเนาะอ๋อ
โดยโดย
เต็ม
แม่นๆอ่าทางเอื้อยก็เล่นแต่เฟซเนาะ
อืม
โดย
สมมุติว่ามีอ่าผู้หลักผู้ใหญ่อยากได้เฟซน่ะเอื้อยก็สิเอาให้เพิ่นอยู่บ่
ให้อยู่
โดย
ให้เนาะ
โดย
เอาให้อ่าหน้าไมค์หรือหลังไมค์เนาะ
หลังไมค์
หลังไมค์เนาะ
อ๋อ
โดย
โดย
โดยแม่นๆสมมุติว่าเอาให้หน้าไมค์อ่ะอาจสิมีคนแบบปองร้ายบ่ดีเนาะทักมารบกวนทางเอื้อยว่าซั่นซะ
บ่ดีเนาะ โดย โดย
โดย
โดยอ่ะเดี๋ยวอ่าถ้ามีผู้ใหญ่อยากได้เดี๋ยวก็ติดต่อมาหาทางสาวพวงสาวตีบได้เด้อเนาะโดย
โดย เดี๋ยวเราสิเอาให้เนาะสะพวงเนาะ
โดย
ก็ติสะพวงก็เนาะเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะเห็นใจเพิ่นเพราะว่าเราก็เป็นผู้หญิงนำกันเนาะ
โดยก็เห็นเห็นใจเพิ่นเนาะ โดย
ไผก็บ่อยากเจอเนาะแบบเรื่องแบบนี้นะกับครอบครัวไผก็ไผก็บ่อยากเจอแล้วก็บ่อยากถูกอีกอ๋อเหตุการณ์แบบนี้นะ
โดย แม่น โดย
อ๋ออันเอื้อยเพิ่นนี่คันว่าเขามีโอกาสได้ไปไทยก็สิไปเนาะ
คืออยากไปเนาะ
ไปไปหาเงิน
เพราะว่าเราก็อยู่ตัวคนเดียวแหละเนาะ
แม่น
ไปเริ่มต้นใหม่หาเงินไป
เพราะว่า โดยก็ได้โอ้ได้ลมนำเพิ่นเนาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็โดนพอสมควรแล้ว
โดย โดย
เราก็รบกวนเวลาเพิ่นมาโดนแล้วเนาะ
แม่น
เราก็อ่าสิได้จบคลิปเนาะเราก็เห็นใจเพิ่นเนาะก็สู้ๆต่อไปเนาะ
โดย แม่น
เอ่อสักมื้อหนึ่งอาจจะมีเอ่อคนที่รักอันเพิ่นจริงเนาะรักแท้เนาะ
โดยแม่น
ก็คิดไปทางที่ดีว่าเออเขาบ่แม่นเนื้อคู่เราเนาะ
แม่น
ก็
ได้บุญนำกันส่ำนี้
แม่นแม่น
โดยสู้ๆต่อไปอ่าอ่าสติกับสะพวงก็สิอวยพรให้เพิ่นเนาะให้เพิ่นอันพบพ้อแต่อันคนดีๆแล้วคนจริงใจเนาะแล้วก็บ่
โดย โดย
สาธุ
เจ้าชู้เนาะ
โดย
โดยอ่ะ
สาธุ
โดยอ่ะสบายด
สบายดีเด้อเอ้ยโดยสบายดีอ่าโดยทางสะพวงก็ได้โอ้ลมอ่าทางเอื้อยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยเพิ่นก็เป็นอ่าแม่ฮ้างเนาะแม่ฮ้างลูกหนึ่งอ่าทางเอื้อยเพิ่นก็ชื่อว่าเอื้อยแก้วเนาะอายุอ่าสิบแปดปีเนาะเพิ่นก็ได้เลิกลากับผัวเพิ่นก็ก็โดนพอสมควรแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าทางสะพวงอ่าฟังทางเอื้อยเพิ่นเล่าก็น้ำตาทางเอื้อยเพิ่นก็น้ำตาเกิ้มเนาะทางสะพวงก็โอ้ยเห็นใจเนาะเห็นอกเห็นใจเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยโดยก็บ่บ่คิดบ่ฝันเนาะว่าคนที่เรารักนี่สิมานอกใจเราเนาะโดยแนวใดก็สะพวงก็
สีบายดี
เอ่อสู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะโดยอ่ะ สำหรับคลิปนี้สาวพวงกับฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวพวงในเด้อเนาะถ้าสาวพวงว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเลยโดยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่า สบายดี